เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงต่างซื่อตรงพิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ตัวจะตายก็หลักมันไม่เคยคำนึงถึงชีวัน เข้าประจันเหล่าร้ายเพื่อประชา
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเหมือนขวัญครูภาษาค่ะ
ครับและผมธนกิจจิตอารีรัตน์ครับ
ค่ะ เช่นเคยนะคะ พบกับขวัญและพี่กฤษเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่
ครับ
10 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ ทางรายการสน.ในดวงใจค่ะ One Rescue นะคะทีวีเตือนภัยนั่นเอง
ครับ ครับน้องขวัญ
ค่ะ เดี๋ยวนี้
สงสัยบ้างหรือเปล่าว่าเดินเข้ามาเนี่ยมีคำว่าผู้ช่วยเจ้าพนักงานหมายถึงอะไรก็ไม่รู้
อืม สงสัยเหมือนกันค่ะ
ผู้ช่วยเจ้าพนักงาน แล้วก็ ถามเลย
ค่ะ
ท่านสารวัตรครับตรงนี้
ได้ค่ะ
ครับ
คืออะไรครับแต่ละจุดแต่ละจุดครับ
คือตรงนี้จุดนี้เป็น one stop service นะฮะคือเป็นการที่แบบว่าภาพรวมคือแบบว่าตรงนี้เป็นจุดที่รวมทั้งมีการแลกแจ้งความร้องทุกข์อะไรต่างๆเอกสารให้ต่างๆคือเป็นที่จุดที่รวม
ครับ ครับ
ต่างๆเพื่อความสะดวกแก่ประชาชนที่มาใช้บริการ
ครับ
นะครับเพราะตรงนั้นก็มีที่ปฏิบัติงานก็มีเจ้าหน้าที่ของเสมียนเวร
ครับ ครับ
คือจะมีหน้าที่รับรองเรื่องราวร้องทุกข์อะไรต่างๆเบื้องต้นไปเอกสารหายต่างๆ
ครับ
ต่อไปก็เป็น
ครับ
พนักงานสอบสวนที่รับแจ้งความร้องทุกข์ครับผม
ครับในตรงไหนครับตรงนี้เหรอครับ ไอ้อย่างนี้เวลาพี่น้องประชาชนเดินเข้ามาเนี่ยครับพี่ ก็ถ้าเกิด
ก็จะมีฝ่าย
ถ้าเอกสารหายตรงนี้
ครับผม
ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของคดีความเช่นถูก วิ่งราวทรัพย์มาตรงไหนฮะมานี่ฮะ
ครับก็มาที่นี่เลยครับ
มาตรงนี้เลยป่ะฮะ
ตรงนี้เลยครับตรงนี้เลยครับครับ
อ๋อครับแล้วก็พบพนักงานสอบสวน
ครับผมครับผมครับวันนี้กำลังแน่นี้
นี่สงสัยกำลังจะ มีคนกำลังคุยกันอยู่
มีกำลังนะครับครับครับ
อ๋อครับตรงนี้จะเป็นพนักงานสอบสวน
ครับผมครับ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 
อ๋อครับครับ เอ๊ะผมเห็นตรงบริเวณว่างๆใกล้ๆแถวๆนี้นี่ก็ทำอะไรฮะ
นะฮะ ก็ตรงนี้แบบเพิ่มเติมนะฮะเพิ่มเติมที่แบบว่ามีการที่ว่ามีการพักรอ
ฮะ ครับ
หรือแบบว่าต้องการเพิ่มเติมที่มีการสอบปากคำเพิ่มเติมอะไรต่างๆก็มารวมจุดนี้
ครับ ครับ ครับ
เพื่อสะดวกในการที่แบบว่ามีการมีเจ้าหน้าที่ของเรามาอธิบายเรื่องเกี่ยวกับแบบว่าเรื่องคดี
ครับ ครับ
ว่าอย่างนี้ควรที่ยังไงมีแบบว่าอธิบาย
ครับ
ให้รับทราบ
อ๋อครับห้องนี้ทำอะไรเอ่ย
ห้องนี้นะฮะเป็นวิทยุห้องวิทยุศูนย์ร่วมข่าว
ครับ
นะครับประจำสน.บึงกลุ่มนะฮะเพราะฉะนั้นข้างในนี้ก็มีเจ้าหน้าที่มีอุปกรณ์ต่างเดี๋ยวขอเชิญท่านพิธีกรทั้งสองท่านเดี๋ยวเข้าเยี่ยมชมนะ
ครับ เอาได้ครับขออนุญาตพาเข้าไปดูหน่อยครับครับ
ครับขอเชิญเลยครับขอเชิญเลยครับ
ปกติเขตห่วงห้ามนะคะปกติ
เข้าไม่ได้
ครับครับครับก็รายการนี้ก็พิเศษแบบพิเศษนะครับ
เข้าไม่ได้
<laughs> รายการนี้พิเศษครับ มันเป็นห้องที่อย่างที่บอกอะ
ใช่
ประชาชนทั่วไปเข้าไม่ได้
ค่ะ
แล้วผมเรียนถามสารวัตรครับ ผมเป็นประชาชนในพื้นที่
ครับ
เดือดร้อนโทรเข้ามาที่โรงพัก
ค่ะ
ครับ
มันติดในห้องนี้เลยไหม
ครับเบื้องต้นนะฮะจะมีเบอร์โทรศัพท์ของประจำสนเรานะครับโทรเข้า
ครับ ครับ
ค่ะ
มาก็จะเป็นเบอร์นี้
ครับ
นะครับกรณีที่ว่าเรามีเหตุเบื้องต้นกรณีแจ้งเหตุอะไรต่างๆ
ครับ
ก็เบอร์ของสถานีตำรวจนครบาลบึงกุ่มนะฮะ
ครับ
ค่ะ
คือก็จะเป็นศูนย์ รับข่าว
ครับทั้งหมด่
ตางๆทั้งหมด
ครับ ครับ
ซึ่งได้รับการถ่ายทอดมาจากหนึ่งประชาชนและศูนย์แม่ข่ายอย่างศูนย์แม่ข่ายใหญ่
ครับ
จาก เสรีไทยก็คือที่อยู่ที่กองบังคับการก็อยู่ที่สน.บางชันนะฮะ
ครับ อ๋อครับครับครับ
ค่ะ
นะครับก็คือตามสน.ก็ได้รับมาจากนู่นอีกทีแต่ถ้าเราโทรตรงมาหรือมีเหตุอะไรก็มาที่นี่โดยตรง
ครับ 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 มาตรงนี้เลย
ครับครับครับ
วิทยุเวลาตำรวจเขาออกเป็นสายตรวจขี่มอเตอร์ไซค์บ้างรถยนต์บ้าง
ครับก็จะมีการแจ้งนะฮะ
เวลารับวิทยุตรงนี้
ครับก็จะมี
ตรงนี้เลยใช่ไหมฮะ
ครับครับตรงนี้เลยครับเบื้องต้นจะแจ้งครับครับ
อ๋อโทรศัพท์ก็ตรงนี้ แล้วมีคนดูทั้งคืนป่ะเนี่ย
ค่ะ
ก็มีเวรตลอดฮะมีเวรเข้า24 ชั่วโมงเลย
24 ชั่วโมง
ค่ะ
ผลัดเปลี่ยนกันไปเป็นผลัด
ดีจังเลย
อ๋
ค่ะ
นะฮะ
อ
จริงๆแล้วหน้าที่ของฝ่ายสืบสวนเนี่ยมีอะไรบ้าง
การทำงานของฝ่ายสืบสวนเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนเนี่ยจะแต่งกายนอกเครื่องแบบ
อืม
ก็มีการสืบสวนก่อนเกิดเหตุ
ค่ะ
ขณะเกิดเหตุแล้วก็หลังเกิดเหตุ ก่อนเกิดเหตุก็คือเก็บรวบรวมข้อมูลคนในพื้นที่ เฉพาะสน.เนี่ยจะดูพวกแหล่งไหนเป็นแหล่งมั่วสุมแหล่งไหนเป็นแหล่งอิทธิพล
อืม
แหล่งไหนเป็นแหล่งที่ค้ายาแหล่งลักทรัพย์หรือพวกซาเล้งอะไรพวกนี้นี่คือการสืบสวนก่อนเกิดเหตุ
ค่ะ อืม
เมื่อเกิดเหตุแล้วเราก็สืบสวนหาตัวผู้กระทำความผิด เพื่อนำมาลงโทษหรือดำเนินคดี
ค่ะ
ขณะเกิดเหตุก็ไปดูที่เกิดเหตุหลังสืบสวนก็สืบสวนต่อไปอย่างเหตุเกิดแล้วผู้ต้องหาหลบหนีไปก็ต้องสืบสวนติดตามจับกุมตัวให้ได้ตามอายุความของคดีครับ
ค่ะแหมฟังดูแล้วเป็นงานที่ค่อนข้างหินอยู่เหมือนกัน
ครับ
นะคะแล้วในส่วนของพื้นที่ของสน.บึงกลุ่มแห่งนี้เนี่ยค่ะมีลักษณะของพื้นที่แตกต่างจากสน.อื่นๆยังไงบ้างคะ
สภาพพื้นที่ของสน.บึงกลุ่มเนี่ยภูมิศาสตร์แผนภูมิเนี่ยเป็นบ้านพัก
อืม
กับชุมชน
ค่ะ
แล้วพื้นที่ว่างเปล่าแต่พื้นที่ว่างเปล่านั้นก็คือมีเจ้าของ แต่เจ้าของไม่ได้มาใช้ทำประโยชน์
ค่ะ
แต่ว่าจะเป็นพื้นที่กว้าง
อืม
อีกอย่างหนึ่งก็จะมีสวนสาธารณะ
ค่ะ
ของสวนน้ำเสรีไทยสวน
อืม
บูรพาภิรมย์นวมินทร์ภิรมย์ ซึ่งประชาชนก็ไปออกกำลังกาย ในส่วนนี้ เวลากลางค่ำคืนเราก็จะต้องเข้าไปดูแลเพราะว่า สวนรู้สึกว่าจะปิดแต่ว่าก็จะมีคนเข้าไปมั่วสุมเหมือนกัน
อืม ค่ะ
บ้านพักก็มีทั้งระดับเป็นหมู่บ้านจัดสรรเป็นบ้านส่วนตัวในพื้นที่ของตัวเอง แล้วก็ชุมชนเราเนี่ยมี25ชุมชน
โอ้โห
ซึ่งชุมชนที่เป็นแบบตึกก็คือเอื้ออาทร
ค่ะ
มีกว่า 30,000 ประชาชนมีกว่า
โอ้โห
30,000 ครอบครัว
อื
เนี่ยฮะมันก็เป็นการทำงานที่หนัก กับกำลังของเราที่มี
อืมค่ะและอย่างนี้เนี่ยมีในเรื่องของรูปแบบการวางแผนในการทำงานของฝ่ายสืบสวนยังไงบ้างคะท่านรอง
การวางแผนงานทางฝ่ายสืบสวนเนี่ยมันเป็นยุทธวิธีอยู่ละ คือเราจะแบ่งชุดการสืบสวน มีสารวัตรมีผมรองผู้กำกับซึ่งทำหน้าที่
ค่ะ
ซึ่งเพิ่งได้รับการเปลี่ยนแปลงแต่งตั้งมาเมื่อเดือนตุลาที่แล้ว
โอ้
แต่ก่อนเนี่ยผม
สดๆร้อนๆค่ะ
คุมงานทั้งฝ่ายสืบสวนและก็สอบสวน แต่ปัจจุบันเนี่ยมาคุมฝ่ายสืบสวนอย่างเดียว
อืม
งานสอบสวนก็แยกไป ก็จะมีสารวัตรอีกคนหนึ่งที่ช่วยดูแลบางโรงพักจะมีสารวัตร2คน
ค่ะ
ก็มีบึงกลุ่มมีสารวัตรคนหนึ่ง แล้วก็รองสารวัตร3ท่าน
ค่ะ
เราก็แบ่งชุดทำงานให้มี3ทีม
อืม
มีรองสารวัตรแล้วก็มีลูกทีมคือชั้นประทวนอีกชุดละ4คน
ค่ะ
ซึ่งก็จะสลับกันช่วยทำงานแต่เมื่อมีคดีสำคัญเนี่ย เราจะต้อง ออกมาร่วมกันหมดเราจะไม่ปฏิบัติแต่ละวันเนี่ยเราจะมีชุดอยู่ แต่เมื่อมีเหตุเกิดเราจะออกมาทั้งหมด ในการวางแผนเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นแต่ละคดี ซึ่งเรา
อืม
จะวางแผนว่าให้ชุดไหนไปตาม ภูมิลำเนา ไปที่เกิดเหตุไปโรงพยาบาล หรือไปตามเพื่อนคนสนิทนี่คือการยุทธวิธีในการวางแผนในการทำงาน
อืม
หรือจะไปสืบทางเทคนิค
ค่ะ
สืบทางเทคนิคก็คือเรื่องโทรศัพท์หรือเรื่องทางเทคโนโลยีอันนี้ฮะมันก็ต้องใช้ในการทำงานด้วย
อืม
ครับ
ค่ะ
ปัญหาคือที่นี่ก็จะมี โรงเรียนนัก11แห่ง
ครับ
แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องนักเรียนตีกันเพราะมันเป็นเส้นทางก็เป็นเรื่องปกติ
ครับ เส้นทางผ่าน ครับครับ
ครับ ส่วนปัญหาอาชญากรรมที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่จะเป็นคดีเกี่ยวกับทรัพย์เยอะ
ครับ
ครับอาจจะมีเรื่องลักทรัพย์เคหสถาน
ครับ
วิ่งราวแล้วก็ชิงทรัพย์แต่ก็ไม่มากครับอยู่ในที่คุมอยู่
ครับ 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 แล้วท่านใช้วิธีป้องปรามยังไงอย่างกรณีเรื่องเด็กนักเรียนตีกันเนี่ยเราเจอกันบ่อยมากนะครับแล้วก็เป็นข่าวประจำเลยยิงกันบ้างอะไรกันบ้างเนี่ยแล้วยิ่งมันเป็นทางผ่านของท่านเนี่ยจะใช้วิธีในการที่จะป้องปรามอย่างไรฮะ
ครับ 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 คือป้องปรามเนี่ยมันก็มีทางแผนของบกน.4ท่านผู้การ
ครับ ครับ
เมยวัฒน์ประเดิมทิพย์ได้ให้ไว้ก็คือว่าลักษณะการป้องกันก็ใช้ลักษณะบูรณาการกำลังระหว่างสน.ใกล้เคียง
ครับ ครับ
หรือก็จุดที่รถเมล์ผ่าน
ครับ
หรือเส้นทางที่ นักเรียนที่สุ่มเสี่ยงที่จะมีเกิดปัญหาทะเลาะวิวาทเนี่ย
ครับ
แล้วก็มีประจำจุดตั้งแต่เช้า
ครับ
แล้วก็ช่วงเย็นช่วงไปกับช่วงกลับครับครับ
ครับ ครับ อ๋อครับเท่าที่ผมสังเกตดูในพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีสถานบริการมากนัก
ครับ
นะครับแล้วก็ไม่ค่อยมี เขาเรียกว่าส่วนใหญ่เป็นประชาชนที่อยู่ตามบ้านรั้ว
ครับ
ซะมากพอสมควรนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ท่านมีโครงการอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การดูแล
ครับ
พี่น้องประชาชนอะไรบ้างไหมครับ
ครับโครงการที่มีที่เพิ่งเปิดไปเมื่อประมาณอาทิตย์กว่าๆก็เป็นโครงการฝากบ้านไว้กับเพื่อนบ้าน
ครับ ครับ
ครับแล้วก็โครงการหลักของเราก็คือการฝากบ้านไว้กับตำรวจ
ครับ
ครับแล้วก็จะมีอีกโครงการหนึ่งที่เราจะเปิดก็คือสน.ย่อย
ครับ
สน.ย่อยเนื่องจากว่าสน.เราทางเข้ามาเนี่ยอย่างนั้นพิธีกรเข้ามาเนี่ยก็มีความรู้สึกว่ามันลึก
ครับ ครับ ครับ
กลางคืนมันก็จะดูเหมือนเปี่ยวหน่อย
ครับ
คราวนี้ไม่สะดวกผมก็เลยไปจัดการ ทำป้อมยามที่หน้าหมู่บ้านสหกรณ์
อ๋อครับ
เป็นสน.ย่อย
ครับ
ซึ่งประมาณเสร็จไปแล้วประมาณสัก 80%
ครับ
ครับก็เพียงแต่เป็นช่องทางหนึ่งที่จะรับแจ้งความส่วนหนึ่งครับ
ครับผมครับ อ๋อก็คือเรียกว่าเป็นโครงการที่เกี่ยวกับเรื่องของการเขาเรียกว่าขยายเครือข่ายของโรงพักออกไปอีกหน่อยหนึ่งโดยที่ไปทำเป็นสน.ย่อย
ครับ
เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงต้านศัตรูพิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ตัวจะตายก็หลักมันไม่เคยคำนึงถึงชีวันเข้าประจันเหล่าร้ายเพื่อประชา